ทำแบบสำรวจตัวเองว่าเราดีแค่ไหนในบริษัท สมควรทำหรือเปล่าอย่างนี้ โอ้ดูแปลกๆเนาะแต่จริงๆพี่นันอยากจะบอกว่ามันไม่ได้แปลกเลยนะครับ จริงๆแล้วมันควรทำด้วยซ้ำเนาะเพราะการทำอย่างนั้นมันคือการ reflect เป็นการ reflect เป็นการสะท้อนเนาะเพราะหลายครั้งบางทีเรามองตัวเองเราไม่ออกอะแล้วเราก็ต้องให้คนที่อยู่รอบๆข้างเรา reflect เรา หลายครั้งสิ่งที่พี่นันแนะนำในหลาย ๆ องค์กรคือเราควรจะต้อง reflect ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศา reflect สามร้อยหกสิบ องศาหมายถึงว่าอะไร เราเป็นหัวหน้าเราก็ควรจะต้อง open สำหรับให้ลูกน้องเรามาการมีการสะท้อนกันว่าเอ้ยพี่นันควรปรับเปลี่ยนอะไร พี่นันควรจะพัฒนาอะไร มีอะไรที่เราควรจะต้องปรับเปลี่ยนบ้างเนาะคนเป็นหัวหน้าก็ reflect ลูกน้อง ถามว่าเรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่ดี แต่เราต้อง set up ในการ reflect หรือการสำรวจตรงนั้นให้ดีว่าวันนี้เราไม่ได้ต้องการมาโจมตีใคร แต่เราต้องการสื่อสารเพื่อ พัฒนาสื่อสารด้วยความรักขององค์กรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้อง reflect ตรงนี้ ทีนี้ถ้าเอาในแง่ของทฤษฎีในแกนกลางในการที่จะ reflect เรา reflect เรื่องอะไร หลายองค์กรจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า core value หรือว่าค่านิยมหลักขององค์กรว่า แต่ละองค์กรเป็นแบบไหน เราเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากน้อยขนาดไหน เราเป็นคนเรียนรู้พัฒนาตัวเองยังไง เราเป็นคนที่มีทัศนคติเป็นยังไงอย่างเงี้ย สิ่งที่ผมแนะนำคือเอา core value ที่เราได้ set up เอาไว้ เอามาใช้ในการ reflect จะดีที่สุดนะครับ จะดีที่สุด เพราะมันเป็นการสะท้อนว่าคนที่เป็น character อย่างเงี้ยคือคนที่ match เป็นคนที่ fit กับองค์กรของเราเนาะแต่ถ้าใครไม่มี core value สิ่งที่ผมแนะนำครับต้องสร้างครับ ผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ถ้าไม่มีเลยแล้วอยากจะ reflect ผมแนะนำว่าอาจจะเป็นในลักษณะ open ก็ได้ เปิด เปิดกว้าง อ่าเป็นคำถามกว้างๆว่าแบบมีอะไรให้เราจะต้องพัฒนาบ้าง มีอะไรที่เราทำได้ดีแล้วอยากให้เรารักษาไว้บ้าง ก็อาจจะเป็นคำถามแบบกว้างๆไว้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ reflect เรื่องพวกนี้เป็นสิ่งที่สมควรทำอย่างยิ่งและควรจะทำ บ่อยๆ ในองค์กรบ้าง แต่คำว่าบ่อยของผมคงไม่ได้ถึงขั้นทำทุกวัน แต่อาจจะประมาณปีหนึ่งสัก สอง ครั้ง กลางปีทีหนึ่งปลายปีทีหนึ่งอย่างนี้นะครับ ก็ฝากไว้ในการ reflect กันและกันนะครับ ขอบคุณครับ